การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการปฏิบัติจริง ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว ตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
เราต้องการสร้างเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง แล้วก็ชุมชนพึ่งตนเองได้นะครับ เราตั้งขนาดว่าเป้าหมายเราจะบรรลุในปี หกห้า ด้วยซ้ำเรื่องเราก็ทำตามแผนนะครับ สิ้นสุดแผน สิบสอง ปี หกห้า อันในความว่าชุมชนพึ่งตนเองได้ โคกหนองนาโมเดลก็เป็นรูปธรรมหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นตัวชี้วัดว่านี่ก็คือการ การจัดการตนเอง การพึ่งตนเอง หรือเป็นชุมชนเข้มแข็งนั่นเองนะครับ ซึ่งโคกหนองนานี้ผู้รู้ก็บอกแล้วว่ามันมันตอบ โจทย์ได้ทุกอย่าง เรื่องดิน เรื่องน้ำ เรื่องป่า เรื่องอากาศ เรื่องสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเลยนะครับ สุดท้ายก็คือ การได้ แบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นสร้างการสร้างความเข้มแข็งนะครับ เพราะฉะนั้นกรมการพัฒนาชุมชนเมื่อ ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมา มันก็ก็สะท้อนว่างานนี้มันก็จะเดินต่อ มันเป็นงานประจำเป็นงานยุทธศาสตร์ของกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชน ในการขับเคลื่อนโคกหนองนานะครับ วันนี้ก็ก็น่าชื่นใจนะครับ เห็นทาง ท่านผู้ใหญ่ท่านกำนันท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ที่มาร่วมเนี่ยได้ได้ ได้เพราะงานนี้ทำคนเดียวไม่ได้หรอกครับ มันต้องมีเครือข่ายมีภาคีและสุดท้ายเราคาดหวังว่าพี่น้องที่อยู่ ในละแวกใกล้เคียงก็จะมาเยี่ยมชมได้มาเห็นแล้วก็ เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำแบบท่านผู้ใหญ่ทำนะครับ อันนี้คือสิ่งที่กรมพยายามส่งเสริม เพราะว่าสุดท้าย เราก็จะได้ศูนย์เรียนรู้เหล่านี้จะเป็น จุดเป็นเชนเอเย่นสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ให้เกิดขึ้นในใน ในชุมชนของเราครับ
นอกจากนี้นะคะ นายใจวัฒน์แสงสี ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ได้ร่วมกิจกรรมเอามือสามัคคี ณ แปลง ซี แอล เอ็ม หมู่ที่ เก้า ตำบลเกาะย่า อำเภอศรีบรรพต โดยร่วมกันปลูกต้นไม้ ร่วมกับนายประโมท ดำจวนลม ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดพัทลุง และนายประพันธ์วรรณบวร ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนนางสาวเกวลินคงทอง ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน นางปัจจิราบัวสองศรี ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุนการบริหารงานพัฒนาชุมชน พัฒนาการอำเภอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และชาวบ้านในพื้นที่